โตไปกับโบ
จะพามารู้ทุกซอกทุกมุมของการทำงานของเราว่าเราทำงานอะไรบ้าง คือต้องบอกว่าเราจะค่อนข้างซีเรียสเรื่องเวลาเพราะว่าเราอยู่ได้แค่4 ชั่วโมงแล้วชุดของเราอ่ะมีเป็นร้อยเลย ดูพยากรณ์อากาศมากลัวฝนตกอ่ะพี่แรงมาก มันพูดว่าอะไรปะ พอเป็นนางแบบแล้วสวยเลย คือปกติมันเป็นคนถ่ายโบ ดูดีมากเลยอ่ะ นี่ตากล้องของเราทั้งหมด ไป ขอใช้คำว่าต่างคนต่างเดิน <laughs> เรามั่นใจในศักยภาพน้องๆในทีมเรามากๆ
คือตอนแรกโบแค่แบบคิดว่าเราได้ชุดมาเราถ่ายแล้วเราก็ขายแค่นั้นใช่ปะแต่สุดท้ายแล้ว
มันไม่มันนะทุกคน โอ้ อะไรขนาดนั้นอะอะไรขนาดนั้น นี่ก็คือ dream team ของเรา โบกัญญารัตน์เย้ ทุกคนสวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะกลับมาพบกับรายการนี้นะคะ เอ้ยลุงน้อยไปปะเนี่ย ไปด้วยกันไป ได้ค่ะหล่อที่สุดละคือวันนี้เป็นรายการใหม่เดี๋ยวบอกว่ารายการอะไรบอกมือหน่อยบอกมือพร้อมไหมคะพร้อมค่ะ มีใครอยากไปรถคันนู้นไหมคะ โอเคค่ะ เจอกันที่นู่นนะคะบ๊ายบาย คืออ่ะเดี๋ยวมาเปิดรายการอย่างเป็นทางการรายการนี้นะคะ เป็นรายการใหม่นะคะ ชื่อรายการว่า
โตไปกับโบ
ซึ่งรายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่เราเนี่ยจะพามารู้ทุกซอกทุกมุมของการทำงานของเราว่าเราทำงานอะไรบ้าง น้ำปลาร้าทำงานยังไง ซึ่งวันนี้เป็นวันที่เราจะออกกองค่ะ เป็นกองถ่ายเสื้อผ้า แบรนด์อะไรคะ
โคซี่ค่ะ
โอ้ยก็คือคนนี้เป็นเพื่อนนะคะดิวตัวมาถ่ายทำซึ่ง
ทุกคนรู้ป่าวว่าการที่เราออกกองทีหนึ่งเวลาเราทำเสื้อผ้าใช่ปะคือตอนแรกอะคิดแค่ว่าถ่ายไปให้มันแบบมีรูปลงแล้วเดี๋ยวลูกค้ามาเห็น
แต่สุดท้ายแล้วมันคือภาพลักษณ์ของแบรนด์ ถ้ามันใส่แบบไปถ่ายกับที่ที่มันไม่สวยอย่างเงี้ย คือเสื้อผ้ามันก็จะไม่สวยถูกไหมเราเลยลงทุนเต็มที่มาก จ้างนางแบบแต่อันเนี้ยคือใช้เพื่อนเพราะว่า <laughs> ประหยัดงบ คือพอไปจ้างนางแบบจริงๆอะคือแต่ละคนอะหลักแบบโอ้โหราคาแบบ
คือนี้ไม่ได้หมายถึงคำว่าแบบเขาแพงนะ แต่ว่าหมายถึงว่าเราไม่เคยเข้ามาในวงการที่แบบต้องไปจ้างนางแบบถ่ายอะไม่เลยไม่รู้ว่างบอะมันแบบขนาดนี้อะ
เราก็เลยแบบจำกัดงบให้ได้มากที่สุด เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปเล่านะคะทำในคลิปนี้แหละ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราต้องเดินทางไปที่คาเฟ่ก่อน ซึ่งคาเฟ่เนี่ยเวลาเราไปเนี่ยเราก็จะขอสถานที่ก่อนอยู่แล้ว เรายกคนเข้าไปเนี่ยเข้าไปถ่ายรูปเอาไปเปลี่ยนชุดเยอะอะไรเงี้ย ต้องขอก่อนนะคะ เข้าไปแบบแอบถ่ายเงี้ยไม่ได้ ก็คือได้ทำการขอเรียบร้อยแล้ว และในตอนนี้เดี๋ยวเราก็ต้องรีบไปเพราะว่าตอนนี้นัดที่สตูเอาไว้ นัดไว้บ่ายโมง ซึ่งตอนนี้เราต้องรีบไปเพราะรีบไป survey สถานที่ด้วย แต่ไป survey กันแล้วรอบหนึ่งนะ แต่ครั้งนี้ก็คือจะรีบไปเก็บภาพไปอะไรกันก่อน ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวค่อยเล่าระหว่างทาง
작전은 간단해 관심을 낚아챈 다음 애참 방심은 환영이에요. 팽팽한 월시
และนี่คือทางเข้าของคาเฟ่ที่เรามานะคะ คาเฟ่นี้จะเป็นแบบคาเฟ่กึ่งสตูดิโอนะทุกคน มันค่อนข้างลึกมาก แน่เห็นแบบนี้ใช่ปะยังต้องเข้าไปอีกประมาณ 1 กิโลค่ะ ถ้าเกิดว่าใครกำลังแบบหาสตูถ่ายพวกชุดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำที่นี่ได้นะ เพราะว่าหลายแบรนด์ก็มาถ่ายที่นี่สวยนะ เป็น feel แบบ ธรรมชาติธรรมชาติหรือว่าถ้าใครเห็นคลิปแน
อันนี้อย่างที่บอกคือนนทบุรีนะครับ
คลิปแนว ใช่นนทบุรี ถ้าเกิดว่าใครแบบมีสตูดิโอในใจหรือว่ามีที่ที่แนะนำอ่ะ ก็คอมเมนต์มาได้เลย คือตอนนี้สั่งอันนี้ไปสั่งพี่แก๊ปไป
ไม่มาแล้ว
พี่แก๊ปต้องเข้ามาในนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปถึงที่คาเฟ่แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคาเฟ่จะสวยขนาดไหนแล้วก็วันนี้คือเราจะถ่ายแบบมีชุดอะไรบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าใครกำลังดูอยู่นะคะ เข้าไปดูในร้านได้ มีขายที่ Shopee Lazada แล้วก็ TikTok Shop แล้วก็ Line My Shop นะคะ มีหลายช่องทางมาก เข้าไปดูได้มี IG มี Facebook ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะเอาภาพสวยๆมาให้ดูกันค่ะ อ่ะไป นี่คือเข้ามาแล้วนึกว่าจะถึงแล้วยังนะคะ ยังต้องเข้าไปอีก อันนี้คือเจ้าของเหรอ เจ้าของคาเฟ่เหรอ
น่าจะเจ้าของที่ เพราะนี่แบบเป็นส่วนของบ้านเขา
นี่เขาบอกว่าเข้าไปอีก โอ้โห คาเฟ่ลับจริงอันเนี้ยลึกมาก ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์กัน
ถึงแล้ว
นี่ค่ะทุกคน นี่คือสถานที่ถ่ายทำของเราอ่ะมีเป็ดด้วย กระตัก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 ไปค่ะอุ้ยคาเฟ่ดูร่มรื่นมากเนี่ยเห็นปะคือถ้าเกิดว่าใครจะไปเช่าสถานที่ถ่ายทำอย่างเงี้ยมันต้องขออนุญาตก่อนนะทุกคน คือหิวมากเขาเปิดปะ ว้าว มียำด้วย คือตอนนี้หิวมาก ไปไก่เปลี่ยนชุดก่อนไป เดี๋ยวสั่งให้ อ่ะโบกมือหน่อยจ้า น้องๆเตรียมพร้อมแล้ว ใครขายข้าวอะแคท มาแล้วโบไม่ไหวแล้วหิวอ่ะ หิวกันปะแต่ว่าโบสั่งแม็กมาโบสงสารแก๊ปสุดๆเลยอะอ่ะยำยกร้าน เดี๋ยวไปสั่งก่อน คือวันนี้พอแบบเรามีนางแบบใช่ปะหน้าที่ของโบก็คือถ่าย vlog พอ เพราะว่าปกติเราจะเหนื่อยมาก เป็นนางแบบคนเดียวในร้านไม่เชื่อไปดูในร้านดิสวัสดีค่ะ ไม่เจอกันนานเชอรี่สวัสดีค่ะ กินอะไรกันไหมแต่โบสั่งไอ้นี่มาเฟรนช์ฟรายเดี๋ยวเรากินเฟรนช์ฟรายเนาะ โอเค เดี๋ยวสั่งข้าวก่อน สั่งเป็นข้าวยำไก่ทอดหนึ่งค่ะ ขอโทษค่ะ เอาเป็นข้าวไก่ทอดดีกว่าค่ะ ขอโทษอีกครั้ง เอาไก่ย่างจิ้มแจ่วค่ะหนึ่ง แล้วก็ไส้กรอกหนังกรอบทอดหนึ่งค่ะ
ไก่กระเทียม
เอาไก่กระเทียมค่ะ
ราดครับ
อ่ะโอเค เรียบร้อย เอาเลยเริ่มเลย
ค่ะ
อยู่ไหนอะ
อีกประมาณ20 นาที
งั้นก็ถ่ายไอช่วงที่ไม่มีเขาก่อนได้ปะคือต้องบอกว่าเราจะค่อนข้างซีเรียสเรื่องเวลาเพราะว่าเราอยู่ได้แค่4 ชั่วโมงแล้วชุดของเราอ่ะมีเป็นร้อยเลยชุดเยอะไปหน่อยโอเคอยู่โอเคอยู่ในวันนี้เราก็จะเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูนะคะคือครั้งนี้เรามีไอ้นี่มาเป็นผ้าถุงเพราะว่าจะได้รวดเร็วแต่ไม่เร็วหรอกเราก็ประมาณนี้แหละชิวๆโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มถ่ายกันแล้วก็คือตอนที่เราถ่ายเนี่ยเราก็จะมีทำแบบนี้มาเป็นแบบนี้เพื่อที่เราจะได้รู้ว่า1 2 3ทำอะไรก่อนแต่มันก็จะเกิดเหตุการณ์หน้างานเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเราจะถ่ายเป็น
ถ่ายรวมไม่ได้ไม่ได้อ่ะเซต3ก่อนก็ได้หรือถ้าถ่ายแยกไปเลยก็จะได้จบงั้นเป็นถ่ายแยกก่อนแล้วค่อยมาไล่เซต3
ปัญหาตอนนี้คืออะไรปะไม่ได้ห่วงอะไรเลยสงสารแก๊ป
อุ้ยแต่เขามีทางใกล้เข้ามานะคุณโบ
จริงเหรอเราน่าจะไม่รู้ทางเนาะ
เราจะรู้ตอนออกสิริมาแนะนำ
โอเคทุกคนแต่จะอยาก insert ร้านให้ดูอะทุกคนร้านสวยมากนี่ตรงนี้แบบมองไปถึงแล้วมองไปจะเป็นแบบทุ่งนาสวยงามมากและนี่คือร้านในวันนี้สูตรนางแบบยังไม่มาอีกคนนึงอะเราต้องถ่ายนี่ก่อนถ่ายแยกก่อนแล้วค่อยถ่ายรวมไม่เป็นไรแต่เข้าใจได้เพราะว่าแบบมันอาจจะด้วยทางนู่นนี่นั่นเราก็ต้องแก้ปัญหาหน้างานไปเพราะว่าที่เนี่ยเราจะอยู่ได้แค่4 ชั่วโมงเท่านั้นแล้วคือเราอะกลัวอะไรรู้ป่ะดูพยากรณ์อากาศมากลัวฝนตกอุ้ยสวยมากอุ้ยหลวมเหรออันนี้ไม่ได้หลวมธรรมดานะหลวมมากต้องมีปัญหาหลวมแน่เลยอะคนน้องเดียอุ้ยจะสวยมากเลยอันนี้คือน้องเดียนะคะน้องเดีย say hi หน่อยฮะ bye bye อุ้ยหลวมมากอันนี้คือไซส์ S เหรอ อุ้ย XS แล้วนะไอไก่หลวมปะ กางเกงเราผิดไซส์หรือว่านางแบบตัวเล็กเกินไปวะไม่แต่ XS ร้านเราเอวเท่าไหร่ อ๋อXS ร้านเริ่มจาก28อะดิอันนี้ลองตลาดก่อนแต่สวยนะกางเกงเนี่ยดูดิสวยมากแต่ว่านางแบบเอวเล็กเล็กเลยถ้าเกิดทำงานโดยที่แบบไม่ได้มีอะไรรองท้องไม่ได้เลยอะ โอ้ my god โอ้ my god เข้าใจว่าเป็นไฟโดนอัดปะ สวยมาก หมดแน่นอนตัวเนี้ย สวยมากชอบที่เป็นคนตั้งใจไม่แล้วชุดเราอะพอแบบมีนางแบบจริงๆมาใส่อะคือกลายเป็นแบบแต่ก่อนถ่ายเองไงพอให้นางแบบจริงๆเขามาถ่ายมันต้องยกระดับอะไหนพี่ดูดิ
เมื่อกี้คุยกับกล้องอยู่
สุดๆโอ้โหระดับโลกใครเอาตัวคนนี้ไปนะคะแล้วเราก็คือต้องแก้ไขปัญหาเนี่ยข้างหลังจะมีเป็นโคซี่แบบนี้ที่เราตั้งใจมากแบบนี้ อ่ะพี่แรงมาก มันพูดว่าอะไรปะ พอเป็นนางแบบแล้วสวยเลยคือปกติมันเป็นคนถ่ายโบอ่ะพี่แรงเกินรับไม่ได้รับไม่ได้
ดีกว่าบัว
อย่าพูดนะ
มันดีคนละแบบกัน
ทุกคนมากินเฟรนช์ฟรายยกเว้นอ่ะพี่
ไปกิน
แม่งดูแบบดูดีมากเลยอ่ะ
อืม
เฮ้ย
ดีใจเหรอ
มีความสุข มีความสุขและหิวด้วยคือ mood มันจะแบบเป็นอีก mood นึงไปเลยอ่ะทุกคนกางเกงนะคะเด้งขึ้นมาเลย Shopee LINE My Shop TikTok Shop หรือว่าเสื้อตัวนี้นะคะ Copper ซื้อได้เหมือนกันเดี๋ยว insert รูปให้ นี่ตากล้องของเราทั้งหมดนี่คือทั้งหมดที่เรามีแล้วนะในออฟฟิศอะตั้งกล้องหน่อย mood หน่อยใครที่ชอบรายการนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะเราจะพาไปดูเบื้องลึกเบื้องหลังนะคะของงานของเรานะคะว่าเราทำอะไรกันบ้างในวันๆนะคะนอกจากการกินเนี่ยเรามีอย่างอื่นด้วยโอเคค่ะนี่ค่ะล่าสุดก็คือต้องใส่เองนะคะทุกคนเพราะว่าเซตแรกขาดคนค่ะใครที่สนใจกางเกงยีนนะคะสามารถสั่งซื้อได้เลยใส่สบายมากเป็นกางเกงยีนสำหรับคนที่มีขาค่อนข้างใหญ่เดี๋ยวไปหูนกน้อยสบายมากสบายใจเฉ่ำมากก็คือเสื้อนะคะก็จะมีขายคือทุกอย่างที่ใส่ในวันนี้มีขายใน Shopee Lazada หรือว่า Line แอดคือทุกอย่างมีขายหมดเลยนะคะแล้วก็วันนี้ทุกคนสวยกันมากๆดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคน
เป็นไงครับฮะ
ตอนนี้นะคะก็เสร็จกางเกงยีนไปแล้วนะคะแล้วคือกางเกงยีนสวยมากอะดูกางเกงยีนสวยมากจะบอกว่ากางเกงยีนรุ่นนี้นะคะเหมาะสำหรับผู้ที่มีเขาเรียกว่าขาใหญ่ใช่ไหมเวลาเราขาใหญ่เราจะหากางเกงยีนใส่ยากมาก
เออ เฮ้ย แล้วมันทำให้ดูขาเล็กลงนะ
ใช่เพราะว่าเราทำเป็นทรงบานออกไงแล้วเป็นทรงจ้ำเอวพอจ้ำเอวแบบนี้ใช่ปะแล้วมันบานออกอะทำให้มันใส่ง่าย
ไหนลองกระโดดดิจำเอว เออจำเอว
ใส่ไม่ว่าจะเป็นคนตัวเล็กหรือตัวใหญ่ใส่ได้หมดเลยแต่จะบอกว่าขอโทษทีเพราะว่าไซส์อะมันเริ่มต้นตั้งแต่28เพราะว่าตอนแรกอะเราทำกันแบบทำเอาออกมาลองทำเฉยๆแต่ว่าในอนาคตถ้ารุ่นนี้ขายดีนะคะเราจะจัดให้ในไซส์ตั้งแต่24ขึ้นมาเลยแต่เนี้ยมันเริ่มตั้งแต่28รุ่นนี้ถ้าใครอยากซื้อนะคะซื้อได้เลยใน
อืม สี่ใช่เพราะ
Shopee LINE Shop อะไรทุกอย่างมีครบหมดแล้วนะคะทุกคนสามารถเลือกซื้อได้เพราะมันสวยมากทุกคนแล้วก็ไอ้
อืม
crop top ตรงเนี้ยเราก็ขายนะก็สามารถเลือกซื้อแบบ match กันได้เอาไว้ใส่ในวันสบายๆว่างๆหรือว่าใส่ไปทะเลก็ได้เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดต่อไป
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตอนนี้คุณนกน้อยทำอะไรอยู่นะครับผมที่วันนี้มากองถ่ายกันด้วยกันฮะคุณนกน้อยทำอะไรฮะ
กินข้าว
คุณ
อิ่มแล้ว
กินอะไรฮะไก่กระเทียมนะครับผม
ไก่กระเทียม บรรยากาศดีนะ
แบบบ้านๆสวนๆทุ่งๆสงบเสงี่ยมฮะ
สงบเสงี่ยมดีจังเลย
โอเคนะครับผม
เป็นยังไงคะเป็นยังไงคะสวยไหมเอ่ยกางเกงยีนรุ่นนี้เป็นยังไงไหนยืนหน่อยนิดนึงว้ายกางเกงยีนรุ่นนี้นะคะเป็นกางเกงยีนทรงกระบอกนะคะซึ่งกระบอกเนี่ยจะตรงมาตั้งแต่สะโพกลงมาเลยเพราะฉะนั้นรุ่นนี้ใส่สบายมากและสวยมากใช่ไหมคะคุณเชอรี่ นี่คุณเชอรี่จะใส่เป็นไซส์ 3XL นะคะสวยมากพอดีเลยทุกคนใครที่อยากแบบใส่แล้วทรงสวยนะคะแนะนำยีนรุ่นนี้มีทั้งหมด3สีด้วยกันนี่ค่ะคุณเดียสวยมากยีนรุ่นนี้ว้าวสวยมากทุกคนในกล้องคือแบบเลิศคือถ้าเป็นนางแบบแล้วคือดีไปหมดคือถ้าเป็นเราถ่ายเองอะทุกคนจะบอกว่าการถ่ายแบบอะมันไม่ได้ง่ายนะทุกคนมันเหนื่อยมันเหนื่อยมากมันต้องโพสมันต้องคิดมันต้องอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ฉันภูมิใจ อันนี้คือน้องเกรซนะคะน้องอายุ17ปีเท่านั้นน้องบอกขอโทษไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องรู้สึกผิดอะไร ไปน้องเกรซไปเปลี่ยนชุดป่ะเข้าใจได้เข้าใจได้น้องคือเพิ่งไปเรียนมาแล้วก็มาโอเคน้องเกรซไปเปลี่ยนชุดได้เลยค่ะอย่าไปว่าน้องนะทุกคน โอเคโอเคล้อเล่นล้อเล่น กูจะไม่กินข้าวเอ๊ะไอไก่มันกินไหมไม่กินละ กลัวอ้วนโอเคน่าจะพอแล้วแหละพี่ให้เชอรี่เลยเอ้ยหรือมึงก่อนดีกว่าไม่มึงก่อนแล้วเสร็จแล้วค่อยเปลี่ยนกับพี่เดียมีมุมอื่นปะวะพี่ยืนตรงนี้อย่างงี้หันหน้ามาหันหน้ามาเฉียงเข้าจะได้แบบเปลี่ยนมุมนิดนึงนี่นะคะเรามีสี midnight ด้วยนะคะเป็นสีเข้ม เดินได้เดินได้อภิรัวได้เลยคนเนี้ย มึงอย่างนี้ได้เลยมึงอ่านหนังสือก็ได้อ่านหนังสือสะบัดผมงี้อ่ะสะบัดผมปึ๊บ ยิ้มมั่นใจไปเลยไปเลยเฮ้ยสวยสวยสวยมึงสวยมากสวยมากสวยมากจบให้เขาดูรูปเขาจะได้ภูมิใจมึงจะได้มีกำลังใจในการถ่ายเป็นไงสวยไหม
เออสวยสวยแล้วได้แล้วแหละ
นั่นแหละขอบคุณค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนชุดกับพี่เดียจะบอกว่ารุ่นนี้นะคะมีเป็นสีส้มด้วยเป็นรุ่นเดียวกันแต่เป็นสีส้มขอโทษนะคะน้องเกรซเอวเท่าไหร่ฮะ เอว31สะโพกเท่าไหร่ฮะ41ใส่ได้นี่สวยมากเลิศไปค่ะแล้วดิฉันก็ยังไม่ได้กินข้าวเกรซกินข้าวยังคะกินนี่ได้นะหยิบเฟรนช์ฟรายได้เลยเกรซประมาณนี้นะคะ โอ้ย และตอนนี้นะคะแดดร่มแล้วเราทำการถ่ายข้างนอกกันซึ่งนี่คือยีนขายดีของเราอันนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ว่าเซ็ตเก่าของเราอาจจะให้น้องเกรซอยู่ตรงกลางและให้ไก่อยู่ตรงกลางด้วยแต่ไก่อยู่ฝั่งเกรซได้ปะ ดีปะเออใช่ดีอุ้ยสวยมากๆเลยอะเออบางคนนั่งเออไม่ในกล้องโอเคปะมันยับนะอาจจะต้องดึงลงมาหน่อยเออโอเคแล้วเกรซลองนั่งพึบเออโอเคสวยไก่ลองสลับกับเชอรี่ให้หน่อยฮะ
ได้
ใช่สวยมากเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้นะคะว่าเซตเก่าของเราที่เราเคยไปถ่ายกันจะเป็นแบบนี้แต่เนี้ยคือเซตใหม่แล้วก็จะมีสีใหม่มาเป็นสีส้มซึ่งเลิศมากสวยมากจริงๆใช้คำนี้เปลืองหน่อยเพราะมันสวยจริง อะไรไม่แล้วคือคนเนี้ยชีวิตแบบโคตรมีความสุขกับคนเนี้ย <laughs> รู้สึกคิดถูกไหมที่มาวันเนี้ย คิดถูกเพราะอะไรชอบโอ้โหอยู่เป็นบ้านเลยอะเดี๋ยวดูนะมีน้ำนะมียาดมนะมีรองเท้านะพร้อมกินข้าวก็คือกินอิ่มแล้วนะข้าวแกอิ่มแล้วแล้วก็มานั่งตรงนี้ต่อชีวิตอยากอยู่แบบนี้แล้วคือในอีกภาพหนึ่งนะเขากำลังทำอะไรทำงานกันอย่างขมักเขม้นฝั่งนี้ก็คือชิลประมาณนี้จะบอกว่าอันนี้คือในทุกครั้งที่มาถ่ายจะเป็นแบบนี้ก็คือลุงน้อยเขาก็จะมีการแบบติดรถออกมาด้วยตลอดเวเพราะว่าแกเบื่ออยู่บ้านนี่คือภาพรวมนะคะภาพรวมในวันนี้สวยงามสวยมากชอบหุ้ยอภิก็ให้เขาขยับบ้างก็ได้ <laughs> คือเดินไปตรงนู้นนะกลับมาอยู่ท่าเดิมกันหมด <laughs> ไหนเป็นไงในรูป สวยมากหุ้ยสวยสวย1 2 3เออขามนิดนึงค่ะมีความสุขฮ่าฮ่าฮิฮูฮูเออโอเคเป็นไงรูปสวยสวยสวยขอให้ทุกคนเดินอ่ะพร้อมกันค่ะ1 2 3ไป ขอใช้คำว่าต่างคนต่างเดิน <laughs> ขออีกรอบนึงแต่ขอเกตไม่ต้องรีบมากไปอีกรอบนึง1 2 3เดินเออมองหน้ากันนิดนึงเออ <laughs> แล้วคือเชอรี่หันไปมองแล้วน้องหัน <laughs> อุ้ยสวยสวยสวย adventure อ่ะโอเคโอเคขอดูภาพรวมมันเหมือนเดิมหมดเลยวะพี่ขอซีนอื่นบ้างได้ปะ
ขอซีนแบบเนี้ยยืนตรงเนี้ยด้วยได้ปะมีคนนั่งมีคนยืนตรงนี้ด้วยได้ปะโต๊ะเนี้ยแต่ว่าเออเนี่ยอย่างเงี้ยมีคนนั่งคนนึงมีคนยืนมีคนดื่มชาอะไรเงี้ย
แป๊บนึงขอดูภาพรวมก่อนเออลองแบบไม่เห็นโต๊ะก่อนได้ปะสวยวะเชอรี่ลองออกก่อนแป๊บนึง เออเพราะว่าสีมันครบเดี๋ยวแป๊บนึงนะเชอรี่โอเคครับไปเลยฮะอุ้ยสวยมากสีรวมสวยมากโอ้โหเออไปแล้วไปแล้วใช่
ขาซ้ายได้ไหม
อ่ะโอเคสวยมากๆจบและนี่นะคะก็คือรุ่นกางเกงยีนนะคะรุ่น Cozy Jean นะคะรุ่นแรกต่อไปเป็นอะไรเอ่ยอันนี้รุ่นเราจะมีเป็นขารุ่นขาไม้อีกอันนึงก็คือวันนี้โชคดีที่อากาศอะมันโอเคคือแต่ก่อนนะเราไปถ่ายกันอย่างเงี้ยเราก็จะไม่รู้ไงเราก็จะเน้นว่าแบบทำงานเสร็จเช้าโอเค แต่ว่าทุกคนรู้ไหมว่าแดดในช่วงบ่ายโมงเป็นต้นไปมันจะโอเคกว่าในช่วงเช้าเพราะว่าช่วงเช้าอะแดดมันจะลงหัวแล้วมันจะถ่ายยากชุดมันก็จะแบบโดนแดดไปครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ยใครที่อยากจะถ่ายรูปนะนี่คือความรู้เลยนะคือเราอะเจ็บกันมาเยอะทุกคนเข้าใจปะเพราะว่าเราอะไม่ค่อยจ้างใครทำเองกันหมดเหมือนกับเรามั่นใจในศักยภาพน้องๆในทีมเรามากๆแล้วก็เคยจ้างแต่ว่าเหมือนกับไม่ถูกใจเราแต่เขาก็ไม่ได้ผิดหรอกเราไม่สามารถบังคับได้เพราะว่าเราไม่สามารถไปหน้างานได้เว้ยเราก็เลยแบบรู้สึกว่า
บางที mood มันยังไม่ถูกใจเราอะภาพที่เราได้มันยังไม่ถูกใจเราก็เลยรู้สึกว่าเราทำเองดีกว่าน่าจะถูกใจเรามากกว่าเพราะว่างบที่ใช้ไปอะมันก็จะประหยัดลงมาด้วย
ก็เลยรู้สึกยอมเหนื่อยหน่อยดีกว่าแต่ว่า
คือเรา control ได้
ใช่เรา control ได้แล้วคือออกกองทีอันนี้คือพูดในมุมที่แบบว่าเป็นเจ้าของแบรนด์นะถ้าจะทำแล้วเราไม่ค่อยมีงบอะทำเองให้หมดแต่ก็โชคดีที่ว่าเรามีทีมเป็น YouTube อยู่แล้วไง
เขาเรียกว่า
ก็เลยมีกล้องมีอุปกรณ์
ต้องวางแผนมันต้องวางแผนหลายๆอย่างแล้วทีเนี้ยเราจะเห็นงบเอง
ใช่
คือตอนแรกโบแค่แบบคิดว่าเราได้ชุดมาเราถ่ายแล้วเราก็ขายแค่นั้นใช่ปะแต่สุดท้ายแล้ว
มันไม่มันนะทุกคนเราอยากภูมิใจในผลงานของเราในแต่ละรุ่นที่เราออกแบบแล้วก็ขายใช่ป่ะแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันต้องแบบมีคอนเซปต์ในการถ่ายนิดนึงไหมหรือว่านี่เห็นป่ะพอแดดลงปุ๊บเสื้อจะไม่สวยแล้วมันจะแบบแสงๆอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละเราก็เลยกันงบออกมาส่วนหนึ่งเพื่อที่จะเอามาถ่ายแบบซึ่ง production ที่เราถ่ายกันเองอะทุกคนทีมงานเราก็ใช้ทีมงานเราใช่ป่ะก็จะมีการเข้าสถานที่แล้วก็จ้างนางแบบซึ่งงบในวันนี้ที่เราลงกันมามันก็ประมาณแบบเป็นหลักหมื่นนะเยอะนะสำหรับโบรู้สึกว่ามันค่อนข้างเยอะก็ประมาณนั้นนะคะทุกคนสนุกสนานค่ะก็ครั้งหน้าใช่ปะถ้าเกิดเรามีแบบออกคอลเลคชันอะไรใหม่ๆโบก็จะมาถ่ายให้ดูเพราะว่าบางคนอะเห็นแต่ใน mood ที่แบบโบกิน
หรือว่าเล่นๆไปวันๆใช่ไหมแต่ก็คือเขาก็ไม่ได้เห็นว่าเอ้ยมีงานอะไรอีกหรือว่ามีมุมไหนอีกก็เลยอยากจะ
แชร์มุมต่างๆให้ดูก็คืออันนี้เป็นแค่อีก part หนึ่งทำเสื้อผ้าเดี๋ยวมี part น้ำปลาร้าด้วยแล้วก็เดี๋ยวในอนาคตอยากเปิดนู่นเปิดนี่อะไรเงี้ยเราก็จะมาทำในช่วงนี้โตไปกับโบไปดูรุ่นต่อไปกันว่าเป็นยังไงค่ะและนี่คือในส่วนของกางเกงเขาเรียกว่าเป็นทรงแบบขาม้าตัวนี้คือใส่แล้วผอมเลยเพราะว่าโบไม่ได้เป็นคนผอมนะทุกคนแต่ว่าพอใส่แล้วมันดูผอมเลยอะใส่กับเสื้อยืด crop top ของเราก็ได้ตัวนี้ใส่แล้วจบออกไปข้างนอกได้เลยดูดีมาก
ตึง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 
ไปเฮ้ยสวยคนนี้คือที่สุดเอาแล้วนี่คุยกันแล้ว
นี่เขาจะแท็ก IG ทุกคน
ใช่แท็ก IG เดี๋ยวแท็ก IG ให้ทุกคนจะเฮงๆใครสนใจนะคะสามารถเอาไปถ่ายแบบได้เลยแต่ต้องมีคิวให้โคซี่เป็นหลักแค่นั้นพอเนี่ยทุกคนดูทรงนะมันจะเป็นยีนที่เป็นแบบทรงขาม้าทุกคนเห็นปะ
อืม
แต่ถ้าใครที่เป็นคนที่ plus size ใส่อะจะดีเพราะว่าจะเก็บทรงดีมากคืออย่างคุณเดียเนี่ยเขาผอมใช่ไหมแต่อย่างคนที่เป็นคนแบบ plus size ใส่อย่างเงี้ยจะดูเพรียวทันทีคุณเกรซคะหันหน้ามาหน่อยฮะ
อืม
โหเพรียวมากดูเพรียวทันทีสวยเลยสุดๆอ่ะคุณไก่เป็นไงสวยไหมคุณรู้สึกยังไงกับรุ่นนี้ฮะ
ใส่แล้วผอม
ใส่แล้วผอมเอ้ยพอดีเลยเหรอ
พอดีนะ
ปกติโบใส่ทรงกระบอกอะโบใส่ไซส์ L ใช่ปะแต่รุ่นเนี้ยพอโบใส่ไซส์
อืม
L มันจะค่อนข้างฟิตกว่าปกติเพราะว่ามันเป็นทรงที่เก็บ แต่ถ้าเกิดอยากสบายกว่านี้ก็ไปใส่ไซส์ XL ถ้าเกิดใครเคยใส่แบบทรงกระบอกไซส์อะไรอ่ะให้เผื่อไปไซส์หนึ่งถ้าอยากใส่สบายนะแต่ถ้าอยากเข้ารูปอะอย่างตัวนี้ก็ใส่ไซส์
อืม
L มันก็จะแบบค่อนข้างฟิตนิดนึงแต่ว่าถ้าใส่แล้วมันสบายแต่ถ้าเกิดก่อนใส่มันจะฟิตนิดนึงเข้าใจปะตอนรูดซิปอะไรอย่างเงี้ยแต่พอใส่ได้แล้วก็โอเค
อืม อืม อืม
โอเคค่ะทุกคนสวยรุ่นเนี้ยไปซื้อกันมีหลายไซส์ตั้งแต่ XS จนถึง 3XL แต่ว่าร้านเราอ่ะมันจะเป็นร้านที่แบบเริ่มต้นมามันจะใหญ่นะคือสำหรับคนผอมอ่ะรออีกนิดนึงเดี๋ยวทำให้คนผอมใส่ด้วยแต่ว่าคนที่ plus size อ่ะใส่แล้วจะมีไซส์เยอะหน่อยน้องน่ารักมากอายุ17อ่ะทุกคนเอ้ย
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่คนนี้ค่ะ <laughs> ห่างกับโบ9 ปีอะเด็กสมัยนี้โตไวมากเห็นป้าน้องใส่แล้วสวยมากดูเพรียวมากและเสื้อนะคะก็เป็นเสื้อ crop ตัวนี้เป็นรุ่น crop top นะคะสามารถซื้อไปใส่ร่วมกันได้เลยและทุกคนรู้ไหมคะว่าตัวนี้ free size นะคะอก44ใส่ได้นะคะ crop top เป็นไงคะพี่สวยไหมคะสวยมากเดี๋ยว insert ให้แล้วกันเดี๋ยว insert ให้ในส่วนนี้สุธีเขาก็จะมีหน้าที่ในการแบบ snap ก็จะเป็น feel แบบ crop หน่อยส่วนของกล้องเนี้ยเขาก็จะเป็น feel แบบว่าเอามาลง IG ได้ส่วนกล้องนี้ก็จะเป็นวิดีโอส่วนคนนี้จะรับบทอะไรฮะ TikTok
เป็นตัวประกอบ
โอ้ อะไรขนาดนั้นอะอะไรขนาดนั้นไปค่ะคนต่อไปนี้อันนี้เพื่อนเราตั้งแต่สมัยนู้นเลยนู้นนี้เอ้ยตอนออกมาจากประตูสวยนะเราต้องถือแก้วด้วยขอรอบหนึ่งได้ปะออกมาจากประตูถือแก้วอ่ะ1 2 3เอาสวยซะงั้น โอเคไหนขอดูหน่อยฮะ อุ๊ยดูต่างชาติมาก น้องเขาก็ต่างชาติ คือต้องบอกก่อนว่าเราพยายามรวมหลายๆคนหลายๆรูปแบบอย่างคนนี้เขาก็จะเป็นแบบสาวหมวยหน่อยประมาณนี้อย่างคนนี้เขาจะเป็นสาว plus size อะไรอย่างงี้คนนี้เขาจะเป็นแบบผิวสีอินเตอร์หน่อยนี่ plus size นิดๆแล้วก็เดี๋ยวมีคุณอะไรนะพี่เดียเขาก็จะเป็นต่างชาติเลยแต่ทุกคนพูดไทยได้ happy มากตอนแรกแบบเอาไงดีวะจะคุยยังไงกับเขาแต่โอเคทุกคนพูดไทยได้เราก็โอเค และนี่นะคะคือรุ่นที่ขายดีที่สุดของทางร้านแต่ว่าตอนนี้เราเปลี่ยนลายเป็นลายตารางแบบนี้ซึ่งสวยมากใส่สบายมากไหมคะสบายมากๆตัวนี้นี่มีสีนี้ด้วยนี่เป็นสีแบบสีกลมๆคนผอมใส่ได้คน plus size ใส่ได้เป็นไซส์เดียวกันสองคนนี้ใส่ไซส์เดียวกันน่ารักมากโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายรุ่นนี้กันนี่มีหลายสีแป๊บนึง ครับโอเคนี่คือ oversize มากทุกคนสวยมากคนตัวเล็กใส่ก็น่ารักถ้านั่งบนโต๊ะแล้วเอาเท้ามาบนเก้าอี้ ไก่อะ
มันไม่เห็นกางเกง หรือว่าเราจะนั่งที่มันแบบ อุ้ยอย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้แหละ
เอออย่างนี้ได้อย่างนี้ได้
ค้าง ลองก่อนเฮ้ยแต่สวยนะทุกคนอันเนี้ยคือคนตัวเล็กมากนะใส่แล้วโคตรเท่ ไปเลยค่ะโอ้โหสวยสวยสวยหุ้ยแล้วห้ามขยับนะ เดี๋ยวห้ามขยับนะสองคนเนี้ยแต่ชอบสีนี้สวยมากเลยอะสีกรมสวยแต่จริงๆได้ทุกสีเลยทุกคนใส่แล้วมันสบายมากเลยสองคนนี้คือใส่ไซส์เดียวกันอะ ไปค่ะทุกคนแบตจะหมดแล้วเราไปชาร์จแบตก่อนเดี๋ยวเหลือชุดสุดท้ายก็คือเป็นบ๊อบบี้ใครสนใจขออีกรอบหนึ่งใครสนใจก็คือสามารถซื้อได้แล้วที่ Shopee LINE MyShop หรือว่า TikTok Shop นะคะ และนี่คือเซตสุดท้ายแล้วสวยมากตัวนี้มีทั้งหมด3สีนะคะสีฟ้าสีครีมแล้วก็ลายดอกนี่นะคะคุณเดีย ใส่เป็นสีฟ้าสวยมากค่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้นี่ลายดอก สวยเกินเราก็ใส่สีฟ้าค่ะ รุ่นนี้นะมี2ไซส์แต่เป็น2ไซส์ที่แบบ free size
บางคนจะมีปัญหาว่า free size อะพูดคำว่า free size เอา free size แล้วมันเท่าไหร่เอวเท่าไหร่อกเท่าไหร่มันต้องมีไซส์ที่ใส่ไม่ได้บ้างอะเพราะฉะนั้นเราเลยทำเป็น
ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ที่เป็น free size ก็คือคนตัวเล็กอะใส่ free size ไซส์เล็กไป plus size ใส่ free size แบบใหญ่ไปซึ่งที่โบใส่อยู่คือ free size แบบใหญ่นะคะก็คือคนที่ใส่ 3XL ใส่ได้เลยมันดีมากเดี๋ยวโบจะขึ้นรายละเอียดไซส์ไปให้ด้วยนะเผื่อใครแบบอยากช้อปปิ้งอะไรเงี้ยเข้าไปกดได้ที่ Shopee LINE MyShop หรือว่า TikTok Shop นะฮะแต่หิวมากเลยตอนนี้คือตอนนี้เป็นเวลาประมาณกี่โมงแล้วว่า4โมงกว่า4โมงครึ่งแล้วคือเราอะที่สตูเนี้ยได้ถึง5โมงคือตอนแรกอะ เราคิดว่าเราถ่ายไม่ทันด้วยเพราะว่าชุดมันเยอะแต่พอมาถ่ายจริงๆก็คือเร็วกว่าที่คิดเร็วกว่าที่คิดเยอะเลยนี่ก็คือ dream team ของเรา ประมาณนี้ มีเคล็ดลับอะไรอันนี้รายการอะไร <laughs> โตไปกับโบ <laughs> เดี๋ยวขึ้นโลโก้อีกรอบโตไปกับโบ เราจะแบบพักช่วงกินบ้างคือกินอ่ะมันมีอยู่แล้วแต่ว่าบางคนไม่ได้อยากดูกินก็จะมีอย่างอื่นให้ดูด้วยหรือใครอยากรู้อะไรอยากให้ทำช่วงอะไรลองบอกกันมาดูวันนี้น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวรอเขาถ่ายรวมกันเดี๋ยวถ่ายให้ดูสวยมาก
Ooh, boy, I'm burning up. It's like you're breathing.
จบแล้วเซตสุดท้ายนุนจะมีมันจะมีอย่างเงี้ยอยู่คนหนึ่งมันจะมีประมาณนี้อยู่คนหนึ่งโอ้สวยงามชุดลายปะมันไหวไหมแดดอะหรือเราจะไปในร่มอะได้ปะลองก่อนแต่โบว่าไม่ไหวไปในร่มดีกว่าเฮ้ยแต่โบอยากได้อันนั้นนะอันนั้นน่ะเหมาะเพราะมันหวานมันหวานหวานกับไอผ้าเนี้ยแล้วก่อนกลับอะโบขอเอาไอ
ยืนพิงรั้ว
พิงรั้วได้ ก็มีลายบางส่วนลองดูในกล้องว่าไหวปะ ชุดนี้สวยมากเนี่ยเราไปข้างหน้าไหมอะถ้าไปข้างหน้าจบเลยอะป่ะทุกคนเอาว่าเดี๋ยวโบขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครอยากให้ทำอะไรนะคะอย่าลืมคอมเมนต์กันมานะคะหรือว่ามีใครมีสตูแนะนำก็ส่งมาได้นะสตูดิโอหรือว่าคาเฟ่แนะนำให้ไปถ่ายอะไรเงี้ยก็ส่งกันเข้ามาได้นะคะ
แต่ถ้าสตูเนื้อ
ก็อร่อยสำหรับวันนี้บ๊ายบาย